จากที่ฟังนักวิเคราะห์นักวิชาการหลายๆท่านบอกว่ากระทบเนี่ยกระทบไม่ได้กระทบทางตรงแต่ว่าจะเป็นการกระทบทางอ้อม
ครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาพลังงาน ราคาสินทรัพย์มั่นคงอย่างทองคำก็จะมีปรับตัวสูงขึ้น
การโจมตีอิสราเอลโดยกลุ่มปาเลสไตน์กลุ่มฮามาสเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน อิหร่านเป็นหนึ่งในประเทศที่ผลิตน้ำมันด้วย แล้วก็อิหร่านได้รับการสนับสนุนอาวุธจากรัสเซีย แล้วรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาก็อยู่คนละขั้ว
ครับ
นี่คือว่าเป็นในเรื่องของ geopolitics ที่เราจะเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในกรณีนี้ถ้าหากอิหร่านเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆ แล้วก็หลังจากนี้จะถูกยกระดับในเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรต่างๆ จากทางสหรัฐอเมริกาแล้วปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันจะพุ่งขึ้นแน่นอน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์นั้นส่งผลกระทบนะคะ แต่ว่าวันนี้ในรายการฐานทอล์กเราจะมาโฟกัสกันเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกระทบทางด้านเศรษฐกิจ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องแรงงานเนี่ยดิฉันก็เชื่อว่าคุณผู้ชมคงได้ติดตามข่าวแล้วและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเวลาประมาณ
ครับ
11:30 น.ก็จะมีการแถลงข่าวจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณสุทินคลังแสงนะคะพูดถึงเรื่องของการช่วยคนไทยที่อยู่ที่นั่นด้วยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะได้ติดตามกัน
ครับ
แต่ว่าในภาพรวมที่จะกระทบกับเศรษฐกิจไทยจากที่ฟังนักวิเคราะห์นักวิชาการหลายๆท่านบอกว่ากระทบเนี่ยกระทบไม่ได้กระทบทางตรง
ครับ
แต่ว่าจะเป็นการกระทบทางอ้อม
ไม่ว่าจะเป็นราคาพลังงาน ราคาสินทรัพย์มั่นคงอย่างทองคำก็จะมีปรับตัวสูงขึ้น
ไม่ได้กระทบไทยโดยตรงแต่ไปกระทบทางอ้อมโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานซึ่งจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแล้วก็ขณะเดียวกันสงครามนี้ที่เกิดขึ้นก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นในลักษณะสงครามตัวแทนกันแต่ว่าเรามาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นแบบทันควันกันก่อนละกัน
ครับ ก็คือราคาน้ำมันโลกที่พุ่งสูงขึ้น 4% นะครับ ก็ตอนนี้ก็แตะอยู่ที่ 88 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลแล้วนะครับ
สำหรับเบรนท์นะคะเพิ่มขึ้นมา
Brent ครับ
4% กว่าๆ
WTI ขึ้นมาเป็น 4% 4.25% นะครับ 86.31 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ
ค่ะถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาทางโอเปกก็ได้มีการปรับลดกำลังการผลิตลงไปแล้วก็ตามนะคะแต่ว่าในช่วงเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมกันที่
ครับ
ซาอุดิอาระเบียก็มีการพูดถึงเรื่องของการสมัครใจในการลดกำลังการผลิตน้ำมันลง การผลิตน้ำมันในโลกเนี่ยใครที่มีส่วนบ้างแล้วใครที่เป็นประเทศใหญ่สำหรับกลุ่ม
ครับ
OPEC คือ 15 ประเทศนะคะกำลังการผลิตทั้งหมดอยู่ที่ 30% ของโลกทั้งหมด
ครับ
ขณะเดียวกันก็มีกลุ่ม OPEC Plus ที่ เขาเรียกว่าเป็นอีก 10 ประเทศที่มีการผลิตน้ำมันซึ่ง 2 กลุ่มนี้รวมกันเนี่ยไม่น้อยเลยนะ
ไม่น้อยครับ
เยอะมาก 15 ประเทศนะคะสำหรับกลุ่ม OPEC ก็มีอัลจีเรียแองโกลาคองโกเอกวาดอร์ที่หลักๆเนี่ยก็จะมีอิรักอิหร่านแล้วก็รวมถึงซาอุดีอาระเบียนะคะ UAE เวเนซุเอลาไนจีเรียลิเบียแล้วก็รวมถึงคูเวตกาตาร์ด้วย
แต่ถ้าเป็น OPEC Plus ก็มี 10 ประเทศมีอาเซอร์ไบจาน บาเรน บรูไน คาซัคสถาน มาเลเซีย รัสเซียนี่ก็ถือเป็นผู้ผลิตรายใหญ่นะครับเม็กซิโก
ค่ะ
โอมาน เซาท์ซูดาน และซูดานครับ
เราจะเห็นว่าซาอุดีอาระเบียนะคะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงอิหร่านเป็นผู้ผลิตน้ำมันที่อยู่ในกลุ่มโอเปกขณะเดียวกันรัสเซียเนี่ยอยู่โอเปก
ครับ
plus นะคะ
OPEC Plus ครับ
แต่ในการทำสงครามในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับการยืนยันแต่ว่าเป็นที่แน่นอนแล้วว่าการโจมตีอิสราเอลโดยกลุ่มปาเลสไตน์กลุ่มฮามาสเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน
ครับ
อิหร่านเป็นหนึ่งในประเทศที่ผลิตน้ำมันด้วยแล้วก็อิหร่านได้รับการสนับสนุนอาวุธ จากรัสเซีย
ครับ
แล้วรัสเซียกับยูเครนก็ทะเลาะกัน แล้วรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาก็อยู่คนละขั้ว
ครับ
นี่คือว่าเป็นในเรื่องของ geopolitics ที่เราจะเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นในกรณีนี้ถ้าหากที่อิหร่านเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆแล้วก็หลังจากนี้จะถูกยกระดับในเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรต่างๆจากทางสหรัฐอเมริกาแล้วปัญหาเรื่องของราคาน้ำมัน จะพุ่งขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ แล้วก็จะมีความผันผวนต่อเนื่องด้วย
จากสงครามนี้นะคะจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างอย่างที่ Wall Street Journal ได้มีการเขียนลงไปในบทความ บอกว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของอิหร่านให้การสนับสนุนกลุ่มฮามาสในการวางแผนโจมตีอิสราเอลในครั้งนี้แต่ว่ายังไม่ได้รับการยืนยันค่ะ
ครับสหรัฐก็จะเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรต่ออิหร่านรวมถึงการห้ามไม่ให้อิหร่านส่งออกน้ำมัน
สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ยังไม่จบ
ครับ
ก็ยังมีสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยนะคะก็จะทำให้เห็นการแบ่งขั้วของโลกนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ส่งผลกระทบกับราคาน้ำมัน
ครับ
ในเมื่อราคาน้ำมันสูงขึ้นก็จะส่งผ่านเราเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมัน
ใช่ครับ แล้วราคาต้นทุนการขนส่งต่างๆในประเทศก็จะสูงขึ้น
เป็นหลักเลย ถูกต้อง
ค่าครองชีพเราก็สูงขึ้นเช่นกัน
นี่แหละค่ะจะเป็นผลกระทบทางอ้อมที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าวันสองวันนี้จะยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะโอเปกที่เป็นผู้ผลิตน้ำมันก่อนหน้านี้ก็มีการปรับลดกำลังการผลิตลงแล้วเนื่องจากราคาน้ำมันในปัจจุบันนี้ก็อยู่ประมาณสัก80เหรียญต่อบาร์เรลแล้วก็พยายามที่จะคงราคาไว้ไม่เหมือนตอนช่วงทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนแรกๆที่ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นไปสูงถึงกว่า100เหรียญเพราะฉะนั้นการใช้น้ำมันในโลกปัจจุบันนี้มีการวิเคราะห์กันว่าหลังจากที่จีนใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น
ครับ ครับ
หลายๆประเทศในยุโรปใช้ไฟฟ้ามากขึ้นใช้แทนเชื้อเพลิงที่เขาเรียกว่าเป็นฟอสซิลเนี่ย
ครับ
ทำให้โอเปกเนี่ยมองถึงความมั่นคงทางด้านพลังงานของตัวเองก็อยากจะรักษาระดับราคาของน้ำมันให้คงที่ ในช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้มีการวางแผนในการลดกำลังการผลิตน้ำมันต่อวันลงมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ก็ลดกำลังการผลิตน้ำมันลง 2 ล้านบาร์เรลต่อวันจนกระทั่งปี 2023 ก็คือเดือนเมษาเนี่ย ก็จะลดลงเพิ่มอีก 1.6 ล้านบาร์เรลต่อวัน
อันนั้นคือเขามีการประกาศแต่ว่าในช่วง
ประกาศมาก่อน
1.6 ล้านบาร์เรลต่อวันในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทางโอเปกบอกว่าให้เป็นความสมัครใจ
ครับ ครับ
ของแต่ละประเทศละกันนะคะ ปรากฏว่า
วันที่ 8 ตุลาคม
เมื่อวานนี้ทางโอเปกมีการประชุมกันอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อสักครู่ที่ซาอุดิอาระเบียนะคะก็แน่นอนว่ายืนยันค่ะว่าจะลดกำลังการผลิตน้ำมันลงแบบสมัครใจก็จะมีทั้งบาเรน อิรัก คูเวต โอมาน แล้วก็ซาอุดิอาระเบียรวมถึง UAE ด้วย
UAE รวมทั้งหมด
เพราะฉะนั้นทั้งหมดในการลดกำลังการผลิตน้ำมันลงมาของกลุ่มโอเปกก็จะรวมนะคะไปจนถึงช่วงปลายปีนี้
ครับ
3,600,000 บาร์เรลต่อวัน
คือคิดเป็น
เท่ากับ
3.7% ของกำลังการผลิตทั่วโลกนะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวเลขที่มากมายนักแต่ดูจากสถานการณ์สงครามแล้วไม่น่าจะหยุดอยู่เพียงแค่วันสองวันนี้ก็น่าจะต่อเนื่องด้วย
ครับ ครับต้องดูว่ายืดเยื้อนานแค่ไหนเขาจะอาจจะมีการลดลงไปอีกหรืออาจจะปรับเพิ่มขึ้นถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนั่นเองครับ
ความเปราะบางตอนนี้คืออยู่ที่ราคาน้ำมันที่จะกระทบกับประเทศไทยและกระทบกับเศรษฐกิจไทยในทางอ้อมนะคะ
ครับ ครับอีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญก็คือดร.อัดพิสารวานิชนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญศาสตร์เศรษฐกิจระหว่างประเทศท่านก็วิเคราะห์เอาไว้นะครับว่าผลกระทบอิสราเอลปาเลสไตน์ที่จะโดนกระทบต่อไทยเนี่ยมีหลายปัจจัยด้วยกันเมื่อสักครู่นี้คุยกันไปแล้วว่าราคาน้ำมันอาจจะผันผวนไม่อาจจะผันผวนแน่นอนมีการปรับตัวขึ้นนะครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือราคาทองคำที่ปรับตัวขึ้นซึ่งแน่นอนในสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนทางสงครามแบบนี้นักลงทุนก็จะเทเงินไปซื้อสินทรัพย์มั่นคงก็คือราคาทองคำก็จะพุ่งสูงขึ้นเพราะความต้องการมากขึ้นครับ
น้ำมันค่ะ ผันผวน ค่ะ ค่ะ
อุตสาหกรรมต่อเนื่องของประเทศไทยเช่นการขนส่งราคาน้ำมัน
อืม
สินค้าอาหารที่เรารับประทานกันอยู่ตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็ใช้น้ำมันรถในการขนส่งนะถ้า
อืม ค่ะ
ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นราคาสินค้าต่างๆก็จะพุ่งสูงขึ้นเช่นกัน
ค่ะ
นะครับอุตสาหกรรมที่จะได้รับผลกระทบต่อเนื่องจาก เมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของภาคการส่งออกสินค้าอันนี้เป็นทางอ้อมของอ้อมอีกนะฮะก็คืออุตสาหกรรมด้านอาหารข้าวผลไม้และอาหารสำเร็จรูปอันนี้อาจารย์อาจบอกว่า เราส่งออกไปที่ตะวันออกกลางประเทศกลุ่มอาหรับ
ค่ะ
อิสราเอลค่อนข้างมากถ้าเกิดมีภาวะสงครามและยืดเยื้อออกไป อุตสาหกรรมกลุ่มนี้มีสิทธิ์ที่จะได้รับผลกระทบทั้งการส่งออกและนำเข้าต่างๆนะครับส่วนทางด้านของโลจิสติกและการขนส่งครับคุณผู้ชมคือเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ส่งสินค้าไปทางตะวันออกกลางค่อนข้างมาก
อืม
ถ้าเส้นทางการขนส่งสินค้าไม่สามารถดำเนินการได้ทั้งทางบกทางอากาศก็ตามเนี่ยก็จะส่งผลให้การขนส่งสินค้าล่าช้าต้นทุนการขนส่งก็เพิ่มสูงขึ้นนี่คือผลกระทบนะครับ
ค่ะ
อาจารย์อัดก็บอกนะครับว่าต้องรอดูว่ามีกลุ่มประเทศอื่นๆเข้ามามีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนนะครับทั้งกลุ่มประเทศตะวันออกกลางอาหรับยุโรปและสหรัฐซึ่งตอนนี้ก็มีประกาศท่าทีออกมาแล้วแต่ยังไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างเต็มตัวนะครับ
อืม ค่ะ
หากสถานการณ์ลากยาวเกินกว่า1สัปดาห์และจากนี้มีการบานปลายเกิดขึ้นก็จะได้เห็นผลกระทบกันแบบจริงจังกันเลยสงครามครั้งนี้นะครับก็จะส่งผลวงกว้างยิ่งกว่าความขัดแย้งระหว่างยูเครนรัสเซียแน่นอน นะครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์จากอาจารย์อัดนะครับ
ค่ะก็เป็นภาพใหญ่ที่ให้คุณผู้ชมได้ติดตามสถานการณ์กันแล้วก็ที่สำคัญยังคงต้องติดตามเรื่องของการช่วยเหลือคนไทยที่ยังติดอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ